บ้านสวนสุขสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ว่าปลูกไม้ยังไงให้ใบใหญ่ แล้วก็ต้นสวยงาม ซึ่งเคล็ดลับตรงนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่มี เพื่อนที่ตอบ คำถามในเพจเมื่อวันจันทร์นะคะว่า เป็นคำถามที่ถามว่าปลูกอย่างไรให้ไม้ต้นใหญ่แล้วก็ใบสวยงามให้บอกเคล็ดลับนะคะ บ้านสวนสุขเองก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรที่ต้องปกปิดนะคะ เราก็เล่าให้กันฟังเนาะเผื่อได้เป็นประโยชน์นะคะ ต้นไม้ที่เราจะซื้อมานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เคล็ดลับที่หนึ่งก็คือเราต้องดูต้นพันธุ์ที่แข็งแรง ถ้าเพื่อนๆไปซื้อต้นพันธุ์เองที่ตลาดนัดหรือว่าที่ที่เขาขายไม้ทั่วๆไปอะนะคะ วิธีสังเกตก็คือหนึ่งยอดนะคะ ยอดคือหมายถึงว่าใบสุดท้ายที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยต้องต้องชูแล้วนะคะ ต้องแข็งแรงแล้ว แข็งแรงก็คือยอดมันสมบูรณ์นะคะ ก็สังเกตดูว่าความสมบูรณ์มันก็จะมีให้เรา ได้สังเกตชัดนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสยกดูใต้กระถางว่าถ้าใต้กระถางมันเห็นรากชัดเจนนั่นหมายความว่าต้นพันธุ์ที่เราซื้อมานั้นน่ะแข็งแรงนะคะ สามารถที่จะเอามาปลูกต่อได้เลย อันที่สองก็คือ เมื่อเราซื้อไม้มาแล้วนะคะ เราได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงแล้ว แล้วเห็นรากชัดเจนที่อยู่ใต้ล่างนี้แล้วเนี่ย เราก็มาเปลี่ยนกระถาง การเปลี่ยนกระถางมันสัมพันธ์กับต้นไม้ทำให้ไม้งามก็คือเราอย่าใส่กระถางข้ามไซส์นะคะ ถ้ามันมาหกนิ้วอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะขึ้นเป็นไซส์แปดนิ้วอย่างนี้นะคะ ก็คือให้มันไล่ระดับไป การไล่กระถางนั้นน่ะ หมายความว่าไล่ขนาดของกระถางกับต้นไม้นั้นมีผลกับการเติบโตนะคะ อันที่สามก็คือพอเลือกกระถางแล้วนะคะ เลือกต้นพันธุ์แล้วเลือกกระถางแล้ววัสดุปลูก วัสดุปลูกที่บ้านสวนใช้วัสดุปลูกโปร่งๆนะคะ เพราะถ้าเป็นไม้ตระกูลอโกนิมาเนี่ย มันเป็นไม้ที่มันเป็นคล้ายๆเป็นรากที่ต้องการความโปร่งนะคะ ระบบรากเนี่ยเขาไม่ซับซ้อนนะคะ อย่างที่บ้านสวนเองเราใช้วัสดุโปร่งโปร่งแค่ไหน ก็คือเวลาเราลดน้ำให้น้ำมันผ่านรากไปเลย อันนี้คือระบบรากของไม้ตระกูลอโกนิมานะคะ ก็คือถ้าเราใส่ดินแน่น เวลาเราลดน้ำ น้ำมันก็จะไปทำให้ดินมันแน่นไปกดทับราก แล้วรากมันก็จะเน่านะคะ อันนี้คือเคล็ดลับ ที่สาม ทีนี้ปุ๋ย ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ที่บ้านสวนเลือกใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอ สิบหก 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 นะคะ อันนี้อยากจะ บอกเพื่อนๆนิดนึงว่าไม้ใบเนาะ ไม้อโกนิมาเนี่ยเป็นไม้ใบ ถ้าเราไปใส่ ปุ๋ยเร่งดอก ใบมันจะไม่สวยนะคะ ใบมันจะเล็กลง ไม้ใบให้ใส่ปุ๋ยใบนะคะ ก็คือสูตรเสมอ สิบหก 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 แต่เป็นสูตรที่มันเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยธรรมดาใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ใส่ปริมาณที่นิดเดียวนะคะ แล้วข้อจำกัดของปุ๋ยธรรมดา ในสูตรเสมอ ไม่ว่าสูตร สิบห้า สิบสาม หรือ สิบหก ก็ตาม มันจะไปย่อยสลายพวกมะพร้าวสับเร็วเกินไป จะทำให้วัสดุปลูกเรามันผุไวนะคะ มันจะเสื่อมสภาพไว อันนี้คือข้อจำกัดหรือข้อด้อยของปุ๋ยธรรมดา เราก็เลยเลือกใช้ปุ๋ยละลายช้าที่มันสามารถที่ยาวไปได้ถึงสี่เดือนนะคะ อันนี้คือปุ๋ย ปุ๋ยใบ ใส่ไม้ใบนะคะ ทีนี้ อพอปุ๋ยเสร็จนะคะเราก็มาดูเรื่องของการรดน้ำที่บ้านสวนรดน้ำตอนเช้าเวลาเดียวนะคะเพราะว่าไม้พวกนี้ระบบรากมันเป็นรากโปร่งถ้าเรา รดน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นน่ะมันฉ่ำเกินไปแล้วมันรากมันคายน้ำไม่ทันใบมันจะเน่านะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกไว้ในร่มไม้หรือชายคาที่แบบว่ามันร่มอาจจะเป็นวันเว้นวันหรือสองวันครั้งหนึ่งก็ได้วิธีเช็คความชื้นว่าเราจะลดแล้วหรือยังก็คือใช้นิ้วจุ่มลงไปในในกระถางนะคะถ้าชื้นอยู่เราก็ไม่ต้องลดเพิ่มนะคะ ทีนี้อากาศ อากาศมันก็มีส่วนนะคะก็คืออากาศมันต้องโปร่งๆอากาศถ่ายเทอย่างในบ้านสวนนี่ก็คืออากาศรอบๆบริเวณนี้ไม่มีที่กั้นเลยนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ใบสวยงาม แสง แสงก็คือแสงด้านบนนั่นเจ็ดสิบส่วนกรองลงมานี่ก็คือห้าสิบส่วนที่ลงมากระทบใบไม้จริงๆก็ก็เหลือไม่มากนะคะอันนี้เขาเรียกกึ่งแดดกึ่งร่มหรือแดดลำไร มีผลกับใบไม้นะคะต้นไม้ต้นไหนที่อยู่ในร่มถ้าไม้สีสีจะซีดนะคะจะไม่สดแต่ถ้าได้แดดพอดีพอดีหรือแสงพอดีพอดี ก็คือใบเขาจะสดสีมันจะสดขึ้นถ้าแดงก็คือแดงเข้มนะคะ โรคโรคมีอะไรนะคะใบเน่าใบเน่าปลายใบไหม้เอ่อ รากเน่าอะไรอย่างเงี้ยหรือแมลงอย่างเงี้ยเราก็รักษาตามอาการนะคะถ้าเป็นแมลงเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ถ้าจะใช้สารเคมีก็ต้องให้มันปลอดภัยกับตัวเราเองด้วยนะคะต้องใช้อย่างระมัดระวัง ถ้าเป็นเชื้อราเราก็ต้องดูที่บ้านสวนก็คือจะใช้น้ำส้มควันไม้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้จากการใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะก็เอามาฉีดในสวนเพราะว่าเราเลี้ยงไส้เดือนเนาะเราก็ขยาย มูลไส้เดือนมาทำเป็นน้ำหมักแล้วก็มาใช้ในสวนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้รากไม้ระบบต้นระบบรากของต้นไม้แข็งแรงมันก็ช่วยให้ใบไม้มัน โตนะคะแล้วสุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็คือเคล็ดลับสุดท้ายจริงๆหรือคือความใส่ใจแล้วก็สม่ำเสมอ ปลูกต้นไม้ ก็ เหมือนการ เลี้ยงลูกอะเนาะ เราต้องหาสภาพสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้ลูกเราเติบโตได้ในในสภาวะที่ที่ เป็นเป็นบวกอะต้นไม้ก็เช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะให้เขาเติบโตได้สวยงามใบเขาแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคได้ดีที่บ้านสวนเองก็เลือกที่จะใช้สิ่งที่ดีๆส่วนมากก็จะเป็น มูลไส้เดือนนะคะระบบน้ำระบบรากที่ส่งผลให้ต้นไม้เจริญเติบโตปลูกต้นไม้นะคะมันมีความสุขทุกวัน ปลูกทุกวันมีความสุขทุกวันแล้วก็เพิ่มรายได้ทุกวันปลูกต้นไม้ก็เหมือนสร้างธนาคารไว้ในรอบๆตัวบ้านของเราเองนะคะเราหยิบต้นไหนเอาไปขายนั่นก็หมายถึงรายได้ที่จะส่งเข้ามาหาตัวเรา คลิปนี้อยากบอกนะคะตอบคำถามในข้อที่สองก็คือ ปลูกไม้ใส่ใจนะคะเคล็ดลับมีเท่านี้บ้านสวนสุขฝากไว้ถ้าชอบคลิปดีๆที่บ้านสวนสุขได้แบ่งปันก็ติดตามได้ในเพจของบ้านสวนสุขนะคะคลิปไหนที่มีประโยชน์กับคนอื่นก็แบ่งปันกันออกไปการแบ่งปันมันไม่มีที่สิ้นสุดเนาะยิ่งแบ่งยิ่งได้นะคะคลิปนี้พี่จิตรไปทำงานนะคะสวัสดีค่ะ